เกี่ยวกับการจัดเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้น เมื่อเวลา 8:20 น.วันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช เพื่อทรงเตรียมการเกี่ยวกับการอัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เป็นเวลาประมาณ 20 นาที จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ ซึ่งพระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยเกี่ยวกับการจัดเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เวลา 10:10 น.สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จยังตึก 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช นอกจากนี้ในตลอดช่วงเช้า ทางโรงพยาบาลศิริราชได้โดยคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา ได้ซักซ้อมการเตรียมการเคลื่อนย้ายพระบรมศพขึ้นรถพยาบาลก่อนที่จะถึงพิธีจริงในเวลา 15 นาฬิกาด้วย ต่อมาเวลา 13 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้เสด็จยังโรงพยาบาลศิริราช เพื่อทรงเตรียมการเกี่ยวกับขบวนเคลื่อนพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช เมื่อเวลา 14:05 น.เพื่อรออัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เวลา 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมศพได้เริ่มขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ทางสำนักพระราชวัง ได้อัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากชั้น 5 ตึก 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกทรงนำพระบรมศพไปประทับยังรถพยาบาลของโรงพยาบาลศิริราชที่ได้เตรียมไว้ และมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมในขบวนอัญเชิญพระบรมศพครั้งนี้ ซึ่งนำขบวนนำโดยรถพระประทีปของสมเด็จพระสังฆราช ตามด้วยรถพระที่นั่งของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์รถพระที่นั่งของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รถพระที่นั่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาตย์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จากโรงพยาบาลศิริราช ผ่านสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าและใช้ถนนราชดำเนินในเข้าสู่ประตูเทวาภิรมย์ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งอยู่ด้านหลังของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ครบทุกอย่าง
เวลา 17:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยา
ทองใหญ่
ในพระบรมมหาราชวังถวายน้ำสรงพระบรมศพ
มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้
เสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระบรมศพลงสู่หีบตำรวจหลวงเชิญไปประดิษฐานหลังพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระลองทองใหญ่ภายใต้เศวตฉัตร7ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงบังแทรกชุมสายต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมศพ
ทรงวาง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธรูปและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์94 รูปสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนที่พระแท่นพระสวดพระอภิธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับ